Array ในภาษา JavaScript นะครับ มันมีเพื่ออะไรนะ นวพลบอกว่ามีไว้เพื่อให้ครูถามนี่แหละ ทำไมเราต้องมี array มีเพื่ออะไร สรุปก็คือ array มันเอาไว้เก็บข้อมูลที่เป็นชุดใช่ไหมครับ ปกติเวลาเราประกาศตัวแปรธรรมดาเนี่ย มันเก็บได้กี่ค่า เช่นผม let a ขึ้นมาเนี่ย 10 อย่างนี้นะ มันก็ได้แค่หนึ่งค่าถูกไหม เออ ถ้าเกิดเราประกาศเป็นแบบ array ขึ้นมาล่ะ เราก็จะเก็บได้เยอะตามที่เราเคยเรียนมาเมื่อตอนปีไหนนะ ปีหนึ่งนะ ทีนี้การประกาศตัวแปรแบบ array ของ JavaScript นะครับ ก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะ ตามด้วยเครื่องหมายก้ามปูสองอันนี้นะครับ bracket เนี่ย ก็เป็น array เรียบร้อยละ ง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายมาก ใช่ไหม ทีนี้ครูจะลอง console log ตัวแปรตัวนี้ออกมานะ arr นะครับ ตอนนี้ array เรามีค่าไหม ยังไม่มีค่าเนาะพิสูจน์ดูว่าจริงไม่จริงนะครับว่าจะรันมาดูซิ console log ตรวจสอบนะครับ คลิกไปที่คอนโซลarray เป็น0นะครับ คือยังไม่มีค่าอะไรเลย ถูกต้องแล้ว ทีนี้วิธีการกำหนดค่าให้กับ array นะ ถ้าเราจะ fix ก็ใส่อย่างนี้ได้เลยนะ 2 8 9 แบบนี้ได้เลย กด save แล้วก็ log ออกมาดูซิก็จะได้ array เรามีทั้งหมด 4 นะ ความยาว 4 เท่ากับ 4 นะครับ มีตั้งแต่ 1 2 8 9 นะครับ ค่าที่อยู่ข้างในทีนี้ครับ
อันนี้มันไม่นับเป็นศูนย์
นับอะไรนะ
นับจากศูนย์
นับจากศูนย์ครับ index ของมันคือนับจากศูนย์นั่นแหละ แต่ว่าตะกี้ที่มันเห็นเนี่ยคือค่าที่อยู่ใน array ก็ตำแหน่งที่0ตำแหน่งที่1ที่2ที่3เพื่อเป็นการพิสูจน์ดูนะว่า เป็นตำแหน่งที่0เหมือนที่เพื่อนว่าไหมก็ใส่ array ตำแหน่งที่0ให้มันครับ มันควรได้ค่าอะไรออกมา1ถูกไหมเพราะ array มันเริ่มจาก0index ของมันชี้ไปที่0นะครับ ผมก็ refresh นะ อันนี้ของเดิมเนาะเห็นไหมก็จะได้ค่า1ออกมา เพราะเราชี้ไปที่ตำแหน่ง0ถ้าสมมติผมต้องการเอาเลข9ออกมาเนี่ยผมต้องชี้ไปที่ตำแหน่งอะไร 3หรือ4 3นะก็0 1 2 3ก็เติมเลข3เข้าไป กด save แล้วก็ refresh นะครับ ก็จะได้9ออกมาเพราะ9อยู่ในตำแหน่ง array ที่3นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้ ถ้าสมมติเราต้องการเพิ่มค่าให้กับ array โดยที่แบบไม่ได้ fix ล่ะ ทำยังไง ใน array นะครับมันจะมี ฟังก์ชันหนึ่งนะที่ชื่อว่า push นะครับ ก็ การเพิ่มค่าก็ง่ายๆเลยเราก็เอาตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง ตัวแปรที่เราประกาศไว้ครับ แล้วก็ใส่คำสั่ง push เข้าไปใส่ฟังก์ชันนี้นะ ตามด้วยค่าที่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปเช่นผมต้องการเพิ่มเลข2เข้าไปนะ2 1แล้วกันนะ แล้วก็ log ออกมาดูซิ กด save แล้วก็ refresh ฉะนั้นค่าที่มันควรได้เนี่ยมันควรได้1 2 8 9แล้วก็2 1นะครับ
ไม่เห็นได้เลย
ได้ไหม นี่ไงก็เพิ่มมาแล้ว2 1
ใช่มันไม่เพิ่มในอะไร
เราพิมพ์ syntax ผิดหรือเปล่า เวลาเพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มตำแหน่งท้ายสุดนะ ตำแหน่งท้ายสุดนะครับของ array และ มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเอา ค่าของ array ออกมานะครับสมมติว่าตอนนี้ผมมี1 2 8 9เนี่ยผมต้องการเอา9ทิ้งนะ ผมก็ใส่คำสั่งนี้เข้าไปครับ อันนี้คอมเมนต์ไว้ให้เนาะ arr.pop ครับ pop วงเล็บ แค่นี้เอง มันก็จะไปเอา array ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยออกให้ ก็ refresh ครับ เห็นไหมก็จะเหลือแค่1 2 8ตัวที่9มันก็จะหายไป
พุทคือเพิ่มใช่ไหมอาจารย์
ใช่ push คือเพิ่มเข้าไป pop คือเอาออกมา ทิ้งไปเลยครับ หายเกลี้ยงไปเลย เห็นไหมเขาก็จะเหลือแค่1 2 8ตามนี้ ส่วนใหญ่เอาไว้ ทำโปรแกรมเกี่ยวกับการเพิ่มหรือลดค่าพวก to do list อย่างเงี้ยครับหรือว่าเพิ่มสินค้าในตะกร้าก็ทำได้นะ เช่นผมต้องการซื้อสินค้า A เงี้ยผมก็กด add เข้าไป add เสร็จมันก็ใช้คำสั่ง push นี่แหละครับเพิ่ม ต้องการลบสินค้า A ออกมาก็ใช้คำสั่ง pop ออกมาก็ได้ ประมาณนี้คือเหมือนคลังตะกร้าสินค้า
คือลบใช่ไหมอาจารย์
อะไรนะ
ป๊อปคือลบ
ใช่ pop คือเอาออกมาครับลบก็บอก แต่มันก็จะมีพวกพิเศษกว่านั้นก็คือ ลบตำแหน่ง array ลบข้อมูลใน array ที่แบบไม่เอาท้ายออกครับมันสมมติผมต้องการลบ2เงี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะโดยที่ไม่ต้องมานั่งไล่ลบแต่9 8 2นะก็คือชี้มาตรงนี้ได้เลยก็ทำได้เดี๋ยวนั้นค่อยว่ากัน เอาแค่วันนี้เอาแค่ push กับ pop ให้แค่รอดก่อนเนาะ ให้เราเปิดตัว VS Code ขึ้นมานะครับ ผมก็จะลบตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วก็กำหนดให้ array เป็นค่าเปล่าๆนะ ทีนี้ในโค้ด HTML เนี่ย ผมก็จะใส่ช่อง 1 ช่อง input type text นะครับ เอาไว้กรอกค่าเข้าไป โดยกำหนด id เป็นเอา result แล้วกันนะ ผลลัพธ์นะครับ ไม่ใช่ result สิต้องเก็บเป็นค่าสินะ value เอาไว้รับค่านะครับ ช่องนี้ เสร็จแล้วผมก็จะมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับ กล่องตัวเนี้ย เราจะ กล่อง div แล้วกันนะ เอาไว้แสดงผลลัพธ์นะครับ ก็มี id เท่ากับ result มีเปิดแล้วก็ต้องมีปิดนะครับ element ตัวแรกเนี่ยเราเอาไว้รับค่าครับ ตัวที่2เนี่ยเราเอาไว้แสดงผลลัพธ์ และก็จะมีปุ่ม2ปุ่มในการเพิ่ม และลดค่าครับ ผมก็จะใส่ตัวปุ่มขึ้นมาหนึ่ง button นะครับ ที่เป็นปุ่มบวกนะ เพิ่ม ใส่ id อันนี้ไม่ต้องใช้ id ก็ได้ แล้วก็มีลบ โอเค ตอนนี้ทุกคนมีกล่องหนึ่งกล่องนะ มีตัวแสดงผลลัพธ์แล้วก็ปุ่มเพิ่มและลดนะครับ เดี๋ยวผมลอง refresh ดูแป๊บหนึ่ง โอเค ทำไมมัน ดูพี่เรียนแบบนี้เนี่ย เติม BR ให้มันซะหน่อย ตกบรรทัดลงมา โอเค อ่ะ ดูดีละ โจทย์ของเราก็คือเมื่อผมพิมพ์เลข1เข้าไปนะ แล้วผมกดเพิ่มเนี่ย มันจะต้องเอามาโชว์ตรงนี้ให้ พอกด2ก็ต้องเพิ่ม2เข้ามานะ และเมื่อกดลบค่าตำแหน่งสุดท้ายก็ต้องลบทิ้งไว้ด้วยนะครับ วิธีการ ก็คือเมื่อมีการกดปุ่มเพิ่มนะครับ ผมจะให้เรียกฟังก์ชันจำได้ไหม on อะไร On click นะ เมื่อ on click เนี่ยให้เรียกฟังก์ชัน add ถามว่าตอนนี้เรามีฟังก์ชัน add หรือยัง ยังไม่มีนะ เราก็ไปเขียนฟังก์ชันไว้นะครับ ฟังก์ชันก็เริ่มจากคำว่าฟังก์ชันนี่แหละ function นะครับ ฟังก์ชัน add เปิดวงเล็บไว้ ปีกาเอาไว้นะครับ ในฟังก์ชัน add มีอะไร ก็เราบอกว่าเราจะเพิ่มค่าใช่ไหมแน่นอนเราก็ต้องวิ่งไปหาค่าก่อน คือไปเอาค่ามาก่อนนะครับ ผมก็จะประกาศตัวแปร let value นะ เท่ากับ document get element by id id ตัวไหนก็ id ของกล่องตัวนี้ครับ ที่เราจะวิ่งไปรับค่าเนี่ย dot value ครับได้ค่าเสร็จปุ๊บ เอามาเก็บไว้ที่ตัวแปรตัวนี้ เสร็จ พอได้ค่าตัวแปรเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาค่าเนี่ยออกไปแสดง ไม่สิ ต้องเพิ่มก่อนเนาะ เราได้ค่ามาเสร็จเราต้องเพิ่มไว้ที่ตัวแปร array ก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มค่าแล้วก็ที่เราเรียนไปแล้วตะกี้ก็คือ dot อะไรครับ push ใช่ไหมเพิ่มอะไรเข้าไปก็เพิ่มค่าที่รับเข้ามานั่นเองโอเคไหมเพิ่มเสร็จแล้วเราต้องการเอาค่าออกไปแสดงที่ตัว id result นะครับ ผมก็จะประกาศเอาไว้ข้างนอกนะ ก็ result นะครับ วิ่งไปหา element ก่อน get element by id นะ result นะครับใช่ get แค่นี้พอ document ด้วยอย่าลืมปึ๊บ document dot get ก็คือตัวแปร result เนี่ยมันจะเก็บค่าเก็บ element ตัวนี้อยู่นะครับ จากนั้นเมื่อเราเพิ่มค่าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตัวแปรไปแสดง ก็ใช้ result นะครับ dot inner html ก็ได้ ตามด้วยค่าที่เราเก็บเอาไว้นะ ที่เป็น array นะครับ กด save แล้วก็ดูผลลัพธ์ถ้าผมเพิ่มเลข1เข้าไปเนี่ย มันก็ควรได้1นะเพิ่ม12เข้าไปก็จะได้12แบบนี้นะครับ ทุกคนได้ผลลัพธ์ถูกต้องนะ ทีนี้ เราขาดอะไรไปลบใช่ไหม โอเค on click เขียนลบให้หน่อย เราทำเองนะทีนี้ลบผมไม่ช่วยเขียนแล้วฟังก์ชันลบต้องทำยังไงบ้าง
ไหนอาจารย์บอกไม่ให้
ไม่ก็ทำไปด้วยกันนี่แหละแต่ให้เราเป็นคนบอก คิดดูที่ว่าในเดียวเนี่ยควรมีผลลัพธ์ยังไง ไกด์ให้หน่อยครับ มุกมาทำอะไรแป๊บนึงนะ สรุปในฟังก์ชันเดียวต้องเขียนอะไรบ้างครับ มัน จริงดิ บอกมาเขียนยังไงต่อ เลสเหรอ ยังไงนะ เอาเหมือนเดิมยังไงล่ะ <laughs> ก๊อปทั้งก้อนอย่างนี้เหรอ จำเป็นหรือเปล่าลองตามเราก่อนนะแล้วเปลี่ยนยังไงต่อ แค่นี้เหรอ ลองดูนะ refresh นะครับผมกด1นะ แล้วยังไงต่อเพิ่มอีกสักอันแล้วกดลบอย่างนี้ใช่ไหม โอเคเอ้ยมันก็ได้นี่แต่ <laughs> ไม่ประเด็นคือบรรทัดนี้เราเอามาเพื่ออะไร ในเมื่อมันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเนี่ย เราไม่ได้รับค่านี่ถูกไหมเราลบอย่างเดียวก็ลบมันทิ้งถูกไหม แล้ว ไอเนี้ยเราสามารถเอาออกมาข้างนอกได้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องใช้เลยเอามาใช้ที่เดียวกัน แบบนี้ ทีเดียวอุ้ยโทษ เนี่ยครับเพราะว่ายังไงมันก็แสดงค่าอยู่แล้วเมื่อมีการทำงานเนาะ จริงหรือเปล่านะถ้าไม่ได้เราค่อยเอาไว้ข้างในเหมือนเดิมนะลองก่อน ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อโอเคแต่ว่าไม่ได้งั้นเอากลับคืนที่เดิม เพราะว่ามันจะทำงานก็แต่เมื่อมันกดฟังก์ชันนี้นะโทษที โอเคน่าจะได้แล้ว
อ๋อ
เพิ่มเข้าไป โอเคกดลบ ได้แล้ว เดี๋ยวในครั้งต่อไปนะ เราจะให้มันโชว์รายการออกมา แบบสมมติผมเพิ่มไป5รายการใช่ไหม1 ถึง 5อย่างเงี้ย ผมก็จะให้โชว์ทั้งหมดเลย แล้วเลือกลบเอาว่าจะลบ เลขอะไรออกไป โดยที่ไม่ต้องกดแค่ลบ โอเคนะ
อาจารย์สอนก่อนหรือว่าอะไร
ไม่ไม่วันนี้เอาแค่นี้ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราค่อยมาทำลบตัวนี้ออก เหมือนตะกร้าสินค้าครับ เพิ่มเสร็จแล้วลบลบยังไง หลักการเดียวกันเลย โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ